अनादिनितपूजिता कृष्णपिङ्गाक्षश्रीपदा। कृपामेघवर्षिता प्रेमघन सदा शुभपदा।
अनादिनितपूजिता कृष्णपिङ्गाक्ष
อ่าครับผม แล้วก็ขอพรพระกันเรียบร้อย
อืม
เดี๋ยวเราเข้าไปชมสิ่งสวยงามข้างในกันครับผม
เป็นว่ามีนักขนาดตะกี้ปีเป็นบอกอืม
ใช่ครับผม เยอะแยะ
อืมไปลุย มาถึงที่นี่แล้วน่าเห็นเรียกว่าลักษณะเหมือนร้านค้า
हे प्रारम्भ अधिपति।
ครับผมเหมือนร้านค้ามีของที่ระลึกด้วยเสื้อผ้า
ครับ เขาลองไปเตียวพอสักหน่อยบอถ้าเจอใครเขาลองถามดูอ่า
ได้ครับ เขาบอกว่าห้ามถ่ายภาพพี่
อืมแล้วก็ถอดรองเท้าด้วยครับ
แต่เราถ่ายวิดีโอได้
อ่าไปเอาเก็บภาพได้ครับ
शुभानना शुभानना गण गण गणपति गजानना। शुभानना शुभानना गण गण गणपति गजानना। शुभानना शुभानना गण गण गणपति गजानना। शुभानना
ตรงนี้เขาบอกว่าให้สั่นกระดิ่งหนึ่งครั้ง
शुभानना
แล้วก็ท่องคาถาบูชาพระแม่ เสร็จปุ๊บเอานิ้วนางมือขวา แตะผง
อ่า
แล้วก็ใต้หน้าผากครับผม แล้วก็มีให้ถวายน้ำมันตะเกียงด้วย
โอ้โห
วันนี้ได้บุญอีกแล้วเอามาขอพรนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณปันธรธีรคานนท์ครับผมเป็นผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศแห่งนี้ครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับผมพี่ไม้
ครับ
ไอ้ไม้ครับเนาะอ่า
นั่นเอง
ไอ้ไม้ครับมาไอ้ไม้ครับเดี๋ยวก็ถามอาจารย์เลยครับ
ใช่ครับครับผม
อ่า
ครับ
ความเป็นมาในการสะสมพระพิฆเนศเป็นมาจะได้ครับ
ครับ ครั้งแรกเลยนี่คือได้องค์เล็ก ๆ นะครับ มาจากคุณพ่อ ก็เกิดความคิดว่าเอ๊ะทำไมท่านมีหน้าเป็นช้างเพราะว่าแต่ก่อนนี้ชอบดูหนังอินเดียนะครับ
ฮะ แต่
ก็เทวดาฮินดูเขาหล่อๆทุกองค์เลยมีพระคเนศที่หน้าไม่เหมือนชาวบ้าน ก็เกิดแนวความคิดว่าเอ๊ะทำไมหน้าท่านไม่เหมือนคนอื่นเขา จะต้องมีอะไรที่พิเศษมากกว่าเขา เราก็เลยศึกษา พอศึกษาก็เกิดความรักนะครับ แล้วก็เริ่มสะสมมาเรื่อยๆแต่กับบัดนั้นจนเดี๋ยวนี้ก็ 32 ปีแล้วครับ
โอ้โห จากหนึ่งองค์ครับ
ครับ ใช่ครับจากหนึ่งองค์
ตอนนี้ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วครับ
ประมาณพันเศษครับ
อืม แล้วแบบนี้นี่คือแล้วที่นี่ครับ ปกตินี่คือที่นี่ก่อตั้งที่กรุงเทพมาก่อนแล้วหรือว่ามาตั้งที่นี่เลยฮะ
ครับ อ๋อ มาตั้งที่เชียงใหม่เลยครับ เพราะจริงๆแล้วคือพิพิธภัณฑ์นี้ตัวพิพิธภัณฑ์ที่ผมไม่เคยมีแนวความคิดว่าจะทำเป็นพิพิธภัณฑ์ คือเราสะสมเป็นของส่วนตัว
ทำไมครับต้องพูดแต่ว่าการออกแบบดีไซน์
ครับ
ตกแต่งสถานที่ต่างๆ
ครับ
ในส่วนของพิพิธภัณฑ์นี่
ครับ
ของไอ้ไม้เองเลยป่ะครับ
ครับก็เป็นสถาปนิกเองครับ
โอ
สถาปนิก
้
นึกนะครับ
อันนี้คืออยู่ในตัวทั้งหมดเลย
สถาปนิก
ใช่ครับ
ความคิดเองคอนเซปต์เองทุกอย่างสถานที่
ครับใช่ครับครับ
เลือกที่เชียงใหม่เลย
ครับ ใช่ครับ ครับ
อืมกลัวว่าไก่จากตัวเมืองเนี่ยไก่ครับกลัว
เออจริงๆแล้วเนี่ยที่มาตั้งตรงนี้นะครับ เพราะว่ามีตัวเทวาลัยเป็นตัวกำหนดนะครับ เพราะเราสร้างเทวาลัยถวายพระพิฆเนศนะครับ เทวาลัยเป็นตัวกำหนดเนื่องจากว่าเอ่อในคัมภีร์ระบุว่าเอ่อถ้าเราหาสถานที่ได้ถูกต้องเนี่ยตามที่คัมภีร์ระบุไว้เนี่ยนะครับ ประตูสุริยทวารจะเปิดนั่นหมายความว่าใครก็ตามที่อธิษฐานจิตอยู่ที่หน้าประตูแห่งนี้ จะเข้าถึงพระเป็นเจ้าได้โดยตรง และคำอธิษฐานนั้นจะสำเร็จผลนะครับ
อืม
นี่จุดที่เรามาตั้งนี้ก็คือจุดที่บ่งบอกเอาไว้ถูกต้องตามหลักของฮินดู
อ๋อ คือเขาจะมีหลักกำหนดไว้ว่า
ใช่ครับ จริงๆแล้วถ้าเปรียบง่ายๆเลยนะครับ มันเหมือนกับเราตั้งเสาอากาศทีวีที่บ้านเราอะเราจะตั้งตรงจุดไหนก็ได้
อ๋อ
แต่มีบางจุดเท่านั้นตั้งแล้วชัดเจนที่สุด
อ๋อ
ใช่ไหมครับอ่าเหมือนกัน
อืม
ที่จริงเราจะสร้างตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าจุดนี้รับพลังงานได้เยอะที่สุดพูด
เนี่ย
อืมหืม
ง่ายๆ ครับ
ชัดเจนคือเจียงใหม่ครับ
แน่นอนครับผม
เอาอีกดีกว่าครับไหนๆก็มาครับไอ้ไม้ครับฝากคนทางบ้านมาแอลอ่า
ครับ
ที่นี่สักหน่อยครับ
ครับก็เรียนเชิญทุกท่านที่สนใจในองค์พระพิฆเนศนะครับ ได้เข้ามาศึกษาหาความรู้กัน โดยเฉพาะในทุกๆวันอาทิตย์นะครับ เวลา 10 โมงตรงเนี่ยพิพิธภัณฑ์จะมีกิจกรรมสาธิต การประกอบพิธีบูชาองค์พระพิฆเนศว่าทำอย่างไรให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็มีอาหารเล็กฟรีด้วยนะครับ ในวันอาทิตย์อาหารกลางวันครับ
โอ้โห
นะเรียนเชิญนะครับ ฟรีทุกอย่างนะครับ
ฟรีอะเต้อื้อหือ
ครับผมสำหรับท่านที่ต้องการมาศึกษาหรือว่ามาชมที่นี่ก็เรียนเชิญนะครับ ไม่ไกลมากประมาณ 20 นาทีก็ถึงละ
ครับผม อ่า
ครับ
จากตัวเมืองเชียงใหม่ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ไม้นะครับขอบพระคุณมากครับผม
ครับยินดีครับยินดีครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณครับผมอืมเดี๋ยวเขาไปแอลพอตังในสักกำนะครับนะเดี๋ยวเข้ามาพอครับเข็มทิศเหนือครับ